ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยโดนไหมโอ้โหไม่ตายอ่ะทุกคน <laughs> กูตายกูรอดเฉยอ้าวยังตายทำไมนะครับจังหวะนี้ครับตอดไปปั๊บ ย้อนมาครับ เอ้ากูย้อนไปไหนเนี่ย โอ้ยเจ็บอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โหยังไม่ตายนะฮะรอดไปกู โอ้จังหวะนี้ผมย้อนเวลาครับผมกลับไปเพื่อให้เพื่อนๆได้สู้กันแค่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับผมทุกคนนะฮะชาว อาร์ วี นะเสียงอาจจะแบบ เออดูแบบหล่อนิดนึงนะเพราะว่า มีเสลดเต็มคอเลยตอนนี้ เป็นหวัดนะครับทุกคน อืมวันนี้ไม่ใช่อะไรพอดีว่ากด แรงนะฮะแล้วก็ได้เจ้าตัวเฮ้ยมันมันชื่ออะไรแล้ววะแป๊บนึงนะ อะไรนะไฮโน่ใช่ไหมอ่าใช่ไหม <laughs> คนรู้หมดกูเล่น Tinder อีก ใช่ไฮโน่นะครับแม่โอ้โหตัวนี้ว่า เพิ่งเขาเรียกอะไรหลุดแบนนะครับตอนนี้ก็เลยแบบเออเรามาเล่นลงแรงกันให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะเอาจริงๆผมพอรู้ skill แค่คร่าวๆนะว่าอะไรบ้างวะนี่เหมือน skill หนึ่งมันจะปาได้นะฮะ skill สองมันจะ mark วงเววงอะไรไว้ใช่ปะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ ulti มันจะย้อนย้อนย้อนเวลานะฮะกลับไปย้อนป้อมย้อนอะไรได้นะครับ เรามาเล่นดูครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับผมที่รู้ skill คร่าวๆนะ <laughs> กูมาเล่นแบบ มั่วตัวมากอ่ะแล้วอยู่ๆก็กดอัดเลยนะครับ ไฮโน่นี่ตาแรกเลยนะครับคือซื้อซื้อเมื่อเช้านี้แล้วก็มาเล่นเลยอ่ะ อืมมาครับ ไฮโน่มาแล้วอัพ skill หนึ่งก่อนแล้วกันไม่รู้ถูกแล้วแต่น่าจะหนึ่งนะอุ้ย skill หนึ่งเหมือนไกลนะเนี่ย เกือบเต็มจอเกือบสุดจอเลย ผมจำได้ผมตอนผมเล่นเป็นพวกแบบฝั่งตรงข้ามที่มีไฮโน่อะ โคตรแรงเลย skill ตอดแรงชิบหายนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะซิ่งไปได้หลายทางใช่ไหมอ๋อโหสบายแล้วค่ะนี่ ซิ่งไปขึ้น สัญลักษณ์นี่มีผลอะไรแบบ <laughs> กูคุยกับใครกูกูพูดเหมือนกับว่ามันจะอ้า อ๋อถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะกลายเป็น skill แบบ ช่องแชงช่องแชงใช่ไหมฮะ อืมอืมอืมโอ้ แล้วน้องถึกมากเลยนะเนี่ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บอุ้ยโดนไหมโอ้โหไม่ตายอ่ะทุกคน <laughs> กูตายกูรอดเฉยอ้าวยังตาย งั้นเล่นต่อให้ก่อนรู้จักเปล่าต่อหนุ่มมันไม่วางอะไรวะเหรอรถต้องรอเวลสี่วะ ผมก็งงๆนะเล่นแบบงงๆรู้สึกเหมือนไกลๆแรงกว่าเลย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า นะครับ โอ้โคตรแรงอ่ะ ผมว่าไกลๆน่าจะแรงกว่านะเนี่ย อันนี้ไว้เคลื่อนที่ใช่ไหมโอเค เคลื่อนที่นะฮะ น้องเอาไว้เคลื่อนที่เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคฮะแล้วก็ตอดไปมาบอืม ไว้ต่อนะครับผมตอดไปโอ้โคตรแรงเลย Heino มาตรงนี้ต่อครับมาบโอ้โห เชี่ย skill แรงจัด ผมว่าทำไมนะฮะจังหวะนี้ครับตอดไปมาบ ย้อนมาครับ เอ้ากูย้อนไปไหนเนี่ย ไม่รู้ฮะจังหวะนี้ตอด เฮ้ย <laughs> โคตรมั่วเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวแล้วไม่ใช่มันต้อง mark ไอนาฬิกาไว้หรอถึงจะย้อนได้อะเมื่อกี้ผม ผม mark ไว้หรอ กดมั่วหมดแล้วเมื่อกี้อะไรมากดหมด ไปบอลแล้วเว้ย ถึกไหม วิชามาบนี่ไงตอดไงวิชาตอด <laughs> เสียดัก อ่า โทษเพื่อนโทษเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเจอนาฬิกาแล้ว ทำไมนาฬิกาไปอยู่ตรงนั้นวะ อันนี้คือผมสามารถย้อนไปได้เลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์คลิปตรงนี้แล้วผมค่อยย้อนไปนะ โอ้ไม่ใช่ว่ามันย้อนได้เหรอ อ๋อมันย้อนได้ฮะแต่ว่าถ้าเรา warp ก็คือมันจะย้อนกลับมาใช่ไหม ปึ๊บอ๋อไม่ใช่นี่ ไม่เห็นเหมือนเลย ไปปัง โดนนะฮะ ปั๊บป้าบเขาให้นะฮะมีลิงมาครับผมจังหวะนี้ผม flicker หนีก่อนฮะ มามาตรงนี้ก่อนเพื่อน ปั๊บ เอ้ยนี่ไง มีแล้ว แต่ว่าแบบนี้เท่ากับผมมันต้องกลัวเสียเลือดตายเลยเพราะว่าถ้าเสียแล้วแค่กด ulti ย้อนไปตรงนั้นนะ ใช่ปะ ผมลองล่อให้ลิงมาโดยการอยู่ ต้นๆแถวๆนี้นะฮะไปก่อน ถ้าใช้ skill นี้มันมันจะหายใช่ปะ ใช่ไหม อ่าจริงด้วย มันก็จะกลายมาเป็นตรงนั้นแทนนะ โอ้เจ็บอุ้ย อุ้ย ขออ่านนิดนึงนะ ฮีโร่พุ่งไปข้างหน้าจะเข้าสู่ระยะไกลแล้วเพิ่มอะไรเข้าจะ อ๋อที่ไม่เห็นมีอะไรบอกเลย ควรไปอ่านรีวิวก่อนจะเล่นนะฮะ คุณควรไปอ่านรีวิวก่อนเลยไหม เรียๆไปไหนแล้วโอเคคลิปแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ อืมอุ้ยอุ้ยเชียร์ลิงมาเอาไงดีเพื่อนอ้า งงจริงๆอ่านี่ไง มีแล้วเอ้า เอ้า เอ้ายังไงวะ ดังนั้นผมควรจะตั้งไว้ในที่ปลอดภัยนะฮะ ตั้งไว้ตรงนี้ไหม โอเคเพื่อนขึ้นมาเคลียร์กลางให้นะผมก็ สบายใจได้นะครับแบบนี้ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันครับ โอเคผมย้อนกลับไปข้างหลังนะแล้วก็ป๊อปป๊อปฟิกมาครับ จังหวะนี้โอ้โหโดนเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ตายสักตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมึงมึงตายยากเหรอมึงตายยากเหรอ มันตายยากเหรอวะ อืมอืมอืม มันตายยากนักเหรอวะ เฮ้ยจังหวะนี้นะฮะผมผมว่าฟุบฟิกไหมครับครับโอ้โหนิดเดียวครับทุกคนลิงว่าไงครับผมมาแล้วเออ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 ผมเจ็บปั๊บปึ๊บปั๊บเปโยมันพยายามจะฆ่าผมนะฮะผมรู้แล้วจังหวะนี้ผมก็ชุบโยกไปครับผมจังหวะนี้ flicker โยกครับแล้วก็ชวบไอ้เหี้ยมึงอ้า มาดิผมจะทำตัวน่ากินน่ากินไปก่อนนะฮะแล้วก็ชุบปั๊บปั๊บเออเอออ่ะมวยอ้าย แต่ว่าในเอ่อ สนามหนึ่งหนึ่งนี่ถือว่าผมฝ่ายชนะนะครับเอ๊ะดูตรงไหนนะ เหมือนว่าปลาไม่ตรงก็โดนนะแต่รู้สึกว่าปลาตรงๆจะแรงกว่า เป็นแบบ double อ่ะคือจะมีดอกหนึ่งโดนอยู่แล้วแล้วก็อีกดอกที่เราชี้อ่ะมันคือจะไปทางที่มันชี้ skill หนึ่งนะฮะ
อ้าวอ้าว
อุ๊ยอุ๊ยร้อยยัง
ไม่ได้แดกกูหรอก
นี่ไงกูย้อนทันไงโอ้โห ความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจไงหนุ่มความไวเป็นของปีศาจรู้จักบ่หืม หืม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 ความไวเป็นของปีศาจรู้จักไหม ความไวเป็นของปีศาจรู้จักไหม มึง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 เพื่อนเอาได้ไหมเพื่อนเพื่อน กูมาให้กูมาแล้วกูมาแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรใกล้ๆป้าบเขาให้ไงไอ้เชี่ยไม่โดนนะโดน เอาแล้วทำไมมันกลายเป็นระยะใกล้วะเนี่ยเป็นการเล่นไฮโดที่มั่วมาก เรื่องใครใครหงุดหงิดสามารถแบบ <laughs> กดไลค์ไม่อย่ากดอย่ากดเลยฮะ ใครเงินสามารถบอกผมในคอมเมนต์ได้นะผมผมไม่รู้เล่นวิธีการเล่นจริงๆนะ ไม่รู้เลยนะว่าจะเล่นยังไง สวยครับอย่างนี้ตายเออสวยดิหูแรงเหมือนกันนะถ้าโดนแบบจริงจังจริงจังแรงจัด กูเส้นได้อะโชคชะตาสิบกว่าอันแล้วตอนเนี้ย กูมีเส้นได้เยอะมากชีวิตนี้ นี่ไงมาดิหมุนทวนเวลารู้จักบ่หนุ่ม เอา อืม เฮ้ยเสียดายนะฮะ ตอนนี้เอาเอาไปไหนวะเนี่ย โดน ผมว่าผมรู้สึกไกลๆแรงกว่า ใช่ไหม อ๋อต้องรออันติคูลดาวหรือเปล่าถ้าให้เดานะฮะ ถ้าให้เดาน่าจะแนวนี้ผมโซโล่เดี่ยวนะฮะตอนนี้ แต่ผมชอบนะอะไรเสียงๆเนี่ยกูชอบเหลือเกินนะ ตรงนี้ดีกว่าเอานี่มาทุกคน แต่ว่ามันรู้ตัวแน่เลยว่าเอาช้ากว่าที่คิดนะ ไปครับทุกคนหนีทุกคน skill นี้ต้องใช้ระวังเหมือนกันนะเพราะว่า ย้อนทีหนึ่งก็คือแบบกลายเรากลายมาอยู่แถวนี้แหละนึกออกปะ ปุ๊บโอเค ปลอดภัยอยู่นะฮะ มาดีนุ่ม เฮ้ยเฮ้ย มันเช็คพุ่มได้ไหมแบบชิ่งอะไรเงี้ยไอ้นี่ไม่เดินไปเช็ควะกูเดินเองก็ได้ นี่กูกล้าหาญชาญชัย มึงอยู่นี่เองโอ้โห โอ้โหยังไม่ตายนะฮะรอดไปกู โอ้จังหวะนี้ผมย้อนเวลาครับผมกลับไปเพื่อให้เพื่อนๆได้สู้กันแค่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ <laughs> เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเอ้ยมาดิมาดิมาดิรู้จักไฮโน่น้อยไปแล้วหนุ่มอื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 มมาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวเองเฮ้ยนิดเดียวเองปืนไปไหนมาพบพับ เมื่อกี้ผมตั้งใจจะไปโดนนะแต่ไม่คิดว่าจะโดนนะเดี๋ยวแต่พูด พูดอะไรเบน มันถืออะไรอ่ะเพิ่งเห็นเป็นหอกเหรอหอกนาฬิกาอย่างงี้ปะ นี่ยังไม่เคยกลับบ้านเลยนะเนี่ยเล่นมาใช่ไหม หรือเคยวะเคย หลอนแล้วมิน ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่ล็อบเตอร์ ตอนเด็กๆฉันโดนล็อบเตอร์หนีบที่หัวก็เลยเป็นสายฟ้าอืมอืมอืมใส่เอฟเฟกต์เองโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกรู้สึกเหมือนมวยจะมาอืมอืมอืมเฮ้ยทำไมมันแยกวะเมื่อกี้ มันจะแยกมันไม่แยกตอนไหนวะเนี่ยมันไปอ่ะเฮ้ย This is monkey you know monkey monkey เหมือนจะเลือดน้อยๆนะฮะเมื่อกี้ อ๋อรู้แล้วถ้ามีสัญลักษณ์นาฬิกามันจะเบิ้ลชัวร์เลย ผมเข้าใจแล้ว เพื่อไม่ให้เพื่อนๆแบบ ย้อนไปไกลมากนะผมจะปั๊บปั๊บนี่ไงปั๊บป้าดีดับปั๊บปั๊บป้าดีดับปุ๊บต้องระวังนะฮะลิงมาฮะ โอ้ชอบนี่กูย้อนกูย้อนทำไมก่อนคำถาม โอเคมันจับผมนะฮะแต่ว่าเพื่อนมันไม่ซ้อนกันนะฮะแบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ฮะเสร็จโจรสิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองไม่คุยกับเพื่อนก่อนมาเออเออปาไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ มาดิ อยู่ๆก็ชนะนะเหมือนเราจะได้ตัวเมนตัวใหม่ปะรอมึงเล่นเป็นก่อนมิน อืม ไป เออเออมาดิ ไป เออมาดิ
หายตัว ให้
ผมว่าแล้วนะลิงจะมาเมื่อกี้ แล้วผมก็ทำการย้อนเวลาครับจังหวะนี้ ป้าพ่อยมันย้อนอะไรได้บ้างผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่เยอะๆที่ยิ่งย้อนเยอะ ความรู้สึกบอกนะหากแต่วันพรุ่งนี้ ทุกอย่างหมุนไป ใจของใจยังคงจะเป็นของเธอ ชีวิตฉันคงจะไม่มีใคร ตราบเท่าใจฉันยังมีเธอ โอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่รู้เพลงอะไรนะแต่งมั่วนะฮะมึงมึงเอาไงวะและ กูย้อนเวลาไงกูย้อนเวลาได้ โอ้ยอยากเกิดอยากเล่นอยากเล่น อ้าว เหี้ยจบบ้านแน่เลยเพื่อน จบบ้านแล้วกูย้อนไปไลน์ก่อนได้ไหมอยากอยู่กันหน้าบ้านแบบเท่ๆกูย้อนเลยอย่างวันนี้บอก เออ โอเคนะครับผมสำหรับ ไฮโนตาแรกก็จบแล้วนะฮะนี่แก๊กหล่อหล่อเท่ smart แต่ damage แรงจริงนะ ปลาแบบปลาติดเขาเรียกอะไรนะติดเข็มนาฬิกาแล้วปลาได้หลายอันอ่ะโอ้โห แรงชิบหาย นะครับ โอเคนะสำหรับไฮโนเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูบ้างนะผมใครอยากลองติดตามต่อนะครับว่าผมจะเล่นอะไรผมกล่าวว่าผมจะ cast หลายเกมอยู่นะไม่ใช่แค่ อาร์ วี นะเพียงแค่ อาร์ วี เป็นอะไรที่ผมเล่นมานานแล้วแค่นั้นเองนะฮะ ก็จะมีเล่นบ้างแซมๆนะใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะครับหรือว่าอยากดู อาร์ วี เล่นผมเล่นตัวไหนต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมจะลองอ่านดูแล้วก็ถ้าเฮ้ยมันเข้าแก๊ปหรือว่าทุกคนอยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น <laughs> จะพูดเหมือนไลฟ์โค้ดเลยทุกคนอยากเห็นสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะผมก็จะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ครับโอเคสำหรับรอบนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับทุกคนอย่าลืมหาข้าวกินกันด้วยนะครับหรือกินแล้วก็อย่าลืม หาน้ำหาอะไรกินกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย